หรือจักรวาลจะเหวี่ยงเธอมา เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 12 เรื่องของปิยนุช คนแอบรัก นิพามาถึงก่อนเวลานัดตั้งเกือบชั่วโมง ฉันยังพอมีเวลาที่จะปรึกษาเธอเกี่ยวกับเรื่องการสารภาพความรู้สึกกับดาว ก่อนที่ดาวจะมาถึง ฉันจึงชวนนิพาขึ้นไปบนห้องนอนของฉันตามลำพัง แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะออกปากปรึกษาเรื่องสำคัญของฉันกับเธอ นิพาก็ยื่นกล่องของขวัญ ซึ่งห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญแบบ DIY มาให้ พร้อมกับพูดขึ้นเสียงดังว่า Happy Birthday นะคะปัน ยิ้มกว้างส่งมาให้ กล่องของขวัญขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อย ถูกห่อด้วยกระดาษคราฟสีน้ำตาล ตกแต่งลวดลายด้วยสติกเกอร์และสกอตเทปสีสันสดใสตามแต่ใจนึก ผูกไว้ด้วยโบสีฟ้าที่ทำมาจากไหมพรม มองแวบแรกมันอาจจะไม่ได้สวยโดดเด่น แต่พอนึกถึงตอนที่คนทำตั้งใจใช้ความพยายามในการทำมันขึ้นมาแล้ว ฉันก็อดที่จะยิ้มกว้างออกมาไม่ได้ แกทำเองเหรอ อืม นิพายิ้มแป้น พยักหน้ารับ คงดีใจที่เห็นคนรับอย่างฉันมีความสุข ฉันค่อยๆบรรจงแกะกระดาษห่อของขวัญแบบ DIY ของนิพาอย่างเบามือ เพราะไม่อยากให้กระดาษที่นิพาทำขาดออกจากกัน เมื่อเปิดกล่องออกดู เห็นข้างในเป็นกระเป๋าจัดระเบียบมือถือ มีทั้งช่องสำหรับใส่ power bank สายชาร์จ หูฟัง และอะแดปเตอร์ ทำมาจากผ้ายีนสีเข้ม ฉันก็รู้เลยว่าของขวัญชิ้นนี้ นิพาคงจะทำมันขึ้นมาด้วยตัวของเธอเอง น่ารักจังเลยนี้ ฉันปลื้มใจมากเมื่อเห็นของที่นิพาตั้งใจทำให้ฉันโดยเฉพาะ โผเข้ากอดเธอไว้แน่น แต่ยังไม่ทันจะได้กล่าวคำขอบคุณออกไป ก็มีเสียงโทรศัพท์ของฉันดังแทรกขึ้นมา เป็นดาวนั่นเองที่โทรมาถามทางอีกครั้งให้แน่ใจ เพราะเธอยังไม่เคยขับรถผ่านย่านนี้มาก่อน เมื่อรู้ว่าดาวกำลังใกล้มาถึง ฉันจึงรีบปรึกษาเรื่องที่ฉันต้องการทำในวันนี้กับนิพา แก วันนี้หลังจากเป่าเค้กเสร็จ ฉันตั้งใจจะชวนดาวขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วสารภาพกับดาวว่าฉันชอบเขา แกว่าฉันควรพูดกับเขาว่ายังไงดี แค่คิด ฉันก็ตื่นเต้นไปหมดแล้ว นิพาเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะตอบออกมาด้วยเสียงราบเรียบว่า ก็แค่บอกออกไปตามตรงว่าแกชอบเขา อยากคบกับเขาเป็นแฟน ถ้าเขาจะชอบแก ต่อให้แกพูดจาไม่รู้เรื่อง เขาก็ตอบตกลง จริงของนิพา ถ้าดาวจะชอบฉัน พูดยังไง ดาวก็คงชอบ ขอแค่ให้ฉันกล้าพูดออกไปก็แล้วกัน แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะขอบใจนิพาที่ให้คำแนะนำกับฉัน นิพาก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า ฉันลงไปข้างล่างก่อนนะ อยากเข้าห้องน้ำ พูดแล้ว นิพาก็เดินออกไปจากห้องนอนของฉัน โดยที่ฉันยังไม่ทันจะได้ขอบคุณเธอเลยสักคำ ทั้งเรื่องของขวัญที่ตั้งใจทำมาให้กัน และเรื่องคำแนะนำที่ดี ไม่กี่นาทีต่อจากนั้น ดาวก็ขับรถมาถึง วันนี้ดาวแต่งตัวสบายๆ ด้วยเสื้อครอปสีส้ม กับกางเกงยีนขาสั้นสีขาว ซึ่งเพียงแค่นั้นก็ทำให้ดาวดูสวยน่ารักมากที่สุดแล้วในสายตาของฉัน ฉันต้อนรับดาวเป็นอย่างดี แนะนำดาวให้ทุกคนในบ้านหญิงอุ่นได้รู้จัก สมาชิกทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น จนดาวออกปากกับฉันว่า บ้านหญิงอุ่นน่าอยู่มาก ถ้าเธอจำเป็นต้องเช่าบ้านอยู่สักหลัง เธอก็คงจะเลือกที่นี่เหมือนกัน แม้ว่ามันต้องใช้เวลาในการเดินทางไปทำงานนานขึ้นก็ตาม ในระหว่างนั้น ฉันสังเกตเห็นนิพามีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ไม่รู้เธอจะไม่สบายหรือเปล่า จึงพยายามเข้าไปกระซิบถาม แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือ เธอสบายดี แล้วก็ขอตัวออกไปเดินเล่นรอบบริเวณสระว่ายน้ำ โดยมีเยล เพลเกอร์ประจำบ้านตามไปเป็นเพื่อนคุย อันที่จริงมันก็ดีอยู่เหมือนกัน ที่เยลคอยทำหน้าที่ดูแลเพื่อนแทนฉัน แต่ทำไมเวลาที่เห็นสองคนนั้นหัวเราะคิกคักใส่กัน ฉันกลับรู้สึกเป็นห่วงนิพาแบบแปลกๆ อาจเป็นเพราะฉันกังวลกลัวว่าถ้านิพาเกิดถูกใจผู้หญิงมีเสน่ห์อย่างเยลขึ้นมา นิพาอาจจะเดือดร้อน เพราะคนอย่างเยลคงยังไม่พร้อมจะจริงจังกับใครทั้งนั้น นอกจากคบกันไปแบบคนรักสนุก หลังจากงานปาร์ตี้วันเกิดผ่านไปได้พักใหญ่ ไฟในบ้านทุกดวงก็ดับลง ดาวเป็นคนถือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มที่ฉันชอบออกมาจากในครัว เสียงร้องเพลง Happy Birthday ดังขึ้นจากคนรอบข้าง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นตัวตั้งตัวตี บอกให้ดาวทำหน้าที่เป็นคนยกเค้กวันเกิดออกมาให้ฉัน บรรยากาศแบบนี้มันช่างโรแมนติก แสงสีเหลืองนวลจากเทียน10กว่าเล่มบนเค้กวันเกิด ท่ามกลางความมืด ส่องให้เห็นยิ้มตาหยีของดาวได้อย่างแจ่มชัด วินาทีนั้นฉันสั่งกับตัวเอง ไม่ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไรก็ตาม คืนนี้ฉันจะต้องเอ่ยปากขอดาวเป็นแฟนให้ได้ หลังจากเป่าเค้กเสร็จทุกคนก็นำของขวัญมาให้ฉัน จริงอยู่ที่มันอาจจะไม่ได้มีราคาแพงเหมือนกับของขวัญจากคุณสาธินี ลูกสาวเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง แต่ของขวัญเหล่านั้นก็ทำให้ฉันมีความสุข ตั้งแต่แม่ตายจากไป ฉันก็แทบไม่เคยได้รับของขวัญวันเกิดจากใครอีกเลย บรรยากาศภายในบ้านหญิงอุ่นตอนนี้จึงทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน ดาวเองก็เตรียมของขวัญมาให้ฉันด้วย เป็นปากกาเจลด้ามเงิน สลักชื่อปิยนุชเอาไว้ที่ตัวด้าม ฉันยิ้มกว้าง ใจเต้นโครมคราม จนแทบจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ อยากโผเข้ากอดดาว แล้วสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอออกไปตรงนั้น ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป หลังจากกินเค้กเสร็จ เยลก็พูดขึ้นมากลางวงสนทนาว่าให้ฉันชวนดาวขึ้นไปเยี่ยมชมดาดฟ้าของบ้านหญิงอุ่น ที่พี่ยูตั้งใจสร้างไว้สำหรับใช้ดูดาวโดยเฉพาะ แถมยังแอบพูดจาเป็นในๆให้ดาวฟังอีกด้วยว่า ตั้งแต่สร้างมาก็มีแต่ฉันนี่แหละที่ชอบย่องขึ้นไปดูดาวบนนั้น ไม่รู้ว่าฉันฝังใจอะไรกับดาวนักหนา เมื่อดาวรู้ว่าบ้านหญิงอุ่นมีสถานที่แบบนั้นอยู่ด้วย เธอก็ทำตาโต อยากขึ้นไปบนดาดฟ้าทันที ดาวออกปากชวนคนโน้นคนนี้ให้ขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยกัน แต่ทุกคนในงานวันเกิดรู้กันดีว่า ห้ามตอบตกลงขึ้นไปบนดาดฟ้าพร้อมกับเราสองคนเป็นอันขาด บรรยากาศบนดาดฟ้าในยามนี้ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกหนาวเหมือนช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังดีที่มีลมเย็นพัดผ่านมาบ้าง สายลมเหล่านั้นช่วยทำให้ฉันผ่อนคลายจากความตื่นเต้นลงไปได้มากพอสมควร ฉันแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วก็พบว่าท้องฟ้าเหนือบ้านหญิงอุ่นคืนนี้ช่างแจ่มใส ทำให้เห็นดวงดาวแจ่มชัดมากกว่าทุกวัน จักรวาลคงกำลังเปิดทางให้ฉันสมหวังในความรักอย่างแน่นอน นั่นเรียกว่าดาวอะไรเหรอปัน ดาวชี้มือไปยังดาวสามดวงที่เรียงกันเป็นเส้นตรง ซึ่งมองเห็นได้อย่างชัดเจน เขาเรียกว่าดาวไถ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวนายพรานน่ะ ฉันตอบออกไปเท่าที่พอรู้ ถึงแม้ฉันจะชอบขึ้นมาดูดาวบนดาดฟ้า แต่ดาวที่ฉันมองหามาตลอด คือดาวที่กำลังนั่งอยู่ข้างกันตรงนี้ต่างหาก แล้วนั่นล่ะ ดาวอะไร ดาวชี้มือไปที่แสงกระพริบดวงใหญ่ ซึ่งอยู่ถัดไปตรงขอบฟ้า นั่นเครื่องบินน่ะ ฉันตอบออกไปตามที่เห็น อย่างไม่ได้คิดอะไร แต่เป็นดาวเองที่หัวเราะเยาะให้กับความเด๋อดาของตัวเธอ ท่าทางแบบนั้นของคนที่นั่งข้างกัน ทำให้ฉันนึกถึงดุจดารา นักศึกษาปีหนึ่ง ที่ฉันพบครั้งแรกในวันรับน้อง รอยยิ้ม ความสดใส ใบหน้าอันอ่อนหวาน เป็นมิตรกับทุกคน ทำหัวใจฉันเต้นโครมคราม อย่างไรในวันนั้น ผ่านมานานตั้ง8 ปีแล้ว ใจของฉันก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ ในที่สุดฉันจึงหลุดปากพูดออกไป ดาว ปันชอบดาว ดุจดาราดวงนั้นหันมามองหน้าฉัน แววตาของเธอเริ่มตั้งคำถาม แต่เธอยังคงปิดปากเงียบ ไม่ยอมพูดอะไรตอบกลับมา ฉันเดาเอาว่า ดาวคงยังไม่แน่ใจในความหมายของถ้อยคำที่ฉันพูด ฉันจึงรวบรวมความกล้าขึ้นมา ข่มใจตัวเองให้เต้นเป็นจังหวะปกติ แล้วบอกกับดาวไปอีกครั้งหนึ่งว่า ปันชอบดาว ไม่ใช่แบบเพื่อน แต่เป็นแบบคนรัก เป็นแฟนกับปันได้ไหมคะดาว ดาดฟ้าของบ้านหญิงอุ่น ตกอยู่ในความเงียบ เนิ่นนานเท่าไหร่ ฉันก็ไม่อาจรู้ สิ่งที่ฉันรู้ มีเพียง หลังจากสิ้นสุดคำพูดประโยคนั้นของฉัน ดุจดาราดวงนั้นพูดอะไรออกมามากมาย แต่คำที่ฉันได้ยินกลับมีเพียงแค่ ดาวชอบปันนะ แต่ชอบแบบเพื่อนเท่านั้นจริงๆ หลังจากคำนั้นของดาว หูของฉันก็ดับไป ใบหน้าชาไปหมด ขาของฉันไม่มีแรงมากพอที่จะลุกขึ้นยืน แล้วเดินลงไปส่งดาวที่รถ รู้ตัวอีกที ดาวก็ขับรถออกจากบ้านหญิงอุ่นไปแล้ว นี่สินะ คือผลลัพธ์จากการบอกรักเพื่อนสนิท ที่ฉันต้องยอมรับมันให้ได้ ใจของฉันโหวงเหวง เพราะจากนี้ไป ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราจะเป็นอย่างไร ดาวอาจพยายามหลบหน้า ฉันอาจเสียเพื่อนที่ดีอย่างดาวไปตลอดชีวิต แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ แม้ฉันจะรู้สึกใจหวิว จนอธิบายออกมาไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันกลับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด อย่างน้อยวันนี้ ฉันก็ได้ทำในสิ่งที่ค้างคาใจมา8 ปีแล้ว ซึ่งอันที่จริง สิ่งที่ดาวพูดมานั้นไม่เกินจากที่ฉันคาดเดา แต่ที่แปลกก็คือ ฉันไม่ได้อยากจะร้องไห้ ไม่มีน้ำตาไหลออกมาเลยสักหยด จากที่ฉันเคยกลัวจนปล่อยให้ตัวเองทรมาน อยู่กับความลังเลสงสัยมายาวนานถึง8 ปี คำปฏิเสธที่ได้จากดาววันนี้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยปลดเปลื้องเรื่องที่เคยหนักอึ้งอยู่ในใจของฉันออกไป ฉันแหงนหน้าขึ้น มองดูท้องฟ้าอีกครั้ง แต่คราวนี้ฉันไม่เห็นดุจดาราดวงนั้นลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ฉันมีเพียงคำปลอบใจให้กับตัวเองว่า เธอทำดีที่สุดแล้วล่ะ ปิยนุช ได้พูดความรู้สึกออกไปสักที จากนี้ไป เธอก็แค่ต้องตัดใจให้ได้ หากจักรวาลจะได้ยินคำขอจากฉัน ได้โปรด อย่าเหวี่ยงเพื่อนที่ดีอย่างดาวออกไปจากชีวิตของคนขี้ขลาดอย่างฉันเลยนะ ขอร้องล่ะ จักรวาล ฉันนั่งจมกับความคิดของตัวเอง อยู่คนเดียวบนดาดฟ้า ถามย้ำกับตัวเองให้แน่ใจว่า สิ่งที่ฉันทำลงไปนั้น ดีแล้วจริงหรือ แล้วฉันก็ได้คำตอบกลับมาว่า ฉันทำถูกแล้ว เพียงแต่ฉันตัดสินใจช้าไป8 ปี ถ้ากล้าบอกชอบดาวมาก่อนหน้านี้ ฉันก็คงอกหักไปตั้งนานแล้ว และถ้าอกหักจากดาวไปแล้ว ฉันก็คงจะ move on จากดาวไปได้ตั้งนานแล้วเช่นกัน ฉันได้แต่สมน้ำหน้าตัวเองที่มัวแต่กลัวความผิดหวัง จนปล่อยให้เสียเวลามาเนิ่นนานขนาดนี้ แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของบรรยากาศรอบตัวและเสียงความคิดที่อยู่ในหัวของฉัน เพื่อนรุ่นน้องในที่ทำงานซึ่งไม่ยอมเรียกฉันว่าพี่ เปิดประตูดาดฟ้าออกมา เดินตรงมาหาฉัน นั่งลงข้างกันอย่างเงียบๆ ฉันเอียงคอซบลงที่เนินไหล่ข้างซ้ายของนิพา โดยไม่พูดจาอะไรออกมาเช่นกัน นิพาเอื้อมมือมาลูบหัวของฉันเบาๆ เพื่อปลอบใจ ความเงียบเข้าปกคลุม เราสองคนแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ฉันสังเกตเห็นสีหน้าของนิพาเต็มไปด้วยความกังวล ดูเหมือนเธอเองคงมีเรื่องที่กำลังลำบากใจอยู่เช่นกัน แม้ว่านิพาจะยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยสักคำ แต่การกระทำเพียงแค่นั้นของเธอ กลับทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาอย่างประหลาด แล้วในที่สุด นิพาก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบที่กำลังปลอบโยนฉันขึ้นมาก่อน
ดาวเขาคงไม่โกรธแกหรอก ไม่ต้องกังวล แกไม่มีทางเสียดาวไปอย่างแน่นอน
เหมือนนิพาจะรู้ใจฉันไปซะทุกอย่าง เพราะสิ่งที่ทำให้ฉันกลุ้มใจอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดาวปฏิเสธ แต่เป็นเพราะฉันกลัวว่าการสารภาพความรู้สึกจะทำให้ฉันเสียเพื่อนที่ดีอย่างดาวไป นิพาบอกกับฉันว่าตอนที่ดาวเดินกลับลงไปข้างล่าง ดาวเป็นห่วงฉันมาก จึงขอให้นิพาขึ้นมาพูดคุยปลอบใจฉันบนนี้ แต่นิพาจงใจเว้นระยะให้ฉันได้อยู่คนเดียวตามลำพังสักพัก ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นมา
ขอบใจแกมากนะนี้
ฉันพูดออกไปเสียงอ่อย หลังจากได้ฟังคำบอกเล่าจากนิพา
แกโอเคไหม
นิพาถามกลับมาด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน
อืม โอเคสิ อันที่จริงฉันก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะ ว่าดาวคงไม่ได้ชอบฉันแบบนั้น และไม่มีทางจะชอบด้วย ไม่ใช่เพราะฉันไม่ดี แต่ฉันรู้ดีว่าสาเหตุเดียวคือเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ซึ่งฉันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ถ้าฉันรับความจริงข้อนี้ไม่ได้ ฉันก็คงต้องเสียใจไปอีกนาน การที่ดาวปฏิเสธออกมาชัดเจนแบบนี้ก็ดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ค้างคาใจอีก
สายตาของนิพาดูผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อเธอเห็นฉันตั้งรับกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อันที่จริง ฉันก็งงตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมฉันถึงได้รับมือกับความผิดหวังครั้งนี้ได้ดีกว่าที่คิด เราสองคนเงียบไปอีกสักพัก พร้อมใจกันแหงนหน้าขึ้น มองไปที่กลุ่มดาวในพราน แล้วจู่ๆนิพาก็ยื่นมือของเธอมาประคองแก้มทั้งสองข้างของฉันเอาไว้ ส่งริมฝีปากบางของเธอมาประกบริมฝีปากของฉันอย่างแผ่วเบา ฉันงุนงงกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น มือเท้าเย็นไปหมด หัวใจแทบหยุดเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสกับริมฝีปากของผู้หญิง ตัวของฉันแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับริมฝีปาก หน้าของฉันเริ่มร้อนเผาทั้งที่อากาศรอบข้างค่อนข้างเย็น แถมมือของนิพาที่กำลังจับแก้มของฉันอยู่ ก็เย็นมากด้วยเช่นกัน นิพาค่อยๆถอนริมฝีปากของเธอออก แต่สองมือยังคงประคองแก้มของฉันไว้ มองสบตากัน เหมือนกำลังพยายามค้นหาความรู้สึกจากฉันอยู่ ฉันยังคงนิ่งเงียบ หาเสียงตัวเองไม่เจอ แต่ถึงแม้จะหาเจอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันควรจะพูดอะไรออกไป ในหัวของฉันเต็มไปด้วยคำถาม เกิดอะไรขึ้นกับนิพา ไม่สิ มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระหว่างเราสองคน ตลอดหลายวันที่ผ่านมาที่นิพาพยายามหลบหน้าฉัน แท้จริงแล้ว นิพาไม่ได้กำลังไม่พอใจอย่างที่ฉันคิด แต่นิพา ฉันไม่กล้าคิดต่อไป เพราะไม่อยากเข้าใจอะไรผิด จึงพยายามรวบรวมสติ ตั้งใจจะอ้าปากถามนิพาออกไป แต่เหมือนนิพาจะรู้ เธอจึงส่ายหน้าช้าๆ ยื่นนิ้วชี้ข้างขวาของเธอมาจุปากฉัน ปล่อยแก้มของฉันให้เป็นอิสระจากฝ่ามือนุ่มนิ่ม แล้วสารภาพกับฉันว่า
ฉันชอบแก ปัน ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอหน้ากัน ตอนนั้นแกรับอาสาเป็นพี่เลี้ยงให้กับฉันที่แผนก ฉันชอบเวลาที่แกทำหน้าตาเด๋อดา พูดจาไม่รู้เรื่อง สอนงานฉันแบบงงๆ แต่แกก็ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อฉัน เพื่อคนที่เพิ่งรู้จักกันแค่วันแรก ฉันชอบแก ชอบมาตลอด ทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่เคยอยากเป็นเพื่อนกับแกเลย ฉันพยายามหักห้ามใจตัวเองแล้ว แต่มารู้ตัวอีกที ความชอบที่มีมันก็กลายเป็นความรัก แต่ฉันมันเป็นคนขี้ขลาด ฉันคิดไม่ถึงว่าแกจะชอบผู้หญิง ฉันเลยไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าบอกกับแกตรงๆ ได้แต่คิดว่า แค่ได้อยู่ใกล้ๆแกแบบนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ฉันมัวแต่กลัวที่จะเสียเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างแกไป เลยไม่ได้พยายามทำอะไรให้แกรู้ จนวันที่ดาวเข้ามา ฉันถึงได้รู้ว่าฉันคิดผิด ตั้งแต่วันนั้นฉันก็อึดอัดใจมาตลอด ฉันถึงได้พยายามหลบหน้าแก ฉันทำใจไม่ได้จริงๆ เวลาที่เห็นแกอยู่กับดาว
นิพาพรั่งพรูความรู้สึกของเธอออกมา น้ำในตาเริ่มคลอเบ้า ตลอดเวลาที่ฉันนิ่งเงียบเพื่อรับฟัง ฉันได้แต่ถามตัวเองว่า ทำไมนะ ทำไมฉันถึงไม่รู้ตัวมาก่อนเลย
ฉันขอโทษนะนิ ที่ทำให้แกอึดอัด ถ้าฉันรู้ ฉันจะไม่ทำอะไรที่ทำร้ายความรู้สึกของแกแบบนั้น ฉันนี่มันซื่อบื้อจริงๆ ที่ไม่เคยมองออกเลย ว่าแกรู้สึกกับฉันยังไง
ฉันรู้สึกผิดที่ทำให้นิพาอึดอัด ยิ่งนึกถึงตอนที่นิพาออกปากชวนดาวไปดูหนังแทนฉัน และตอนที่ฉันตื้อให้นิพาไปงานวันเกิดพี่ชัยที่คาราโอเกะแล้ว ฉันก็ยิ่งรู้สึกผิด
แกจะรู้ได้ยังไงล่ะปัน ในเมื่อสายตาของแกมีแค่ดาวคนเดียว
นิพาตอบกลับมาด้วยแววตาที่ดูเศร้า แต่ก็จริงของนิพา ในเมื่อฉันเอาแต่มองหาดาวในอดีต ฉันก็ไม่มีวันที่จะเห็นความรู้สึกดีๆที่นิพามีให้กัน แม้ว่าเธอจะอยู่ใกล้ฉันมากก็ตามที
แต่ก็ต้องขอบใจดาวนะ ที่เข้ามาในชีวิตของแก เพราะเรื่องของแกกับดาว มันทำให้ฉันไม่อยากเป็นแบบแก ฉันไม่อยากทรมานอยู่กับความสงสัย ว่าคนที่เรารักจะมีใจให้เราบ้างหรือเปล่า ยาวนานหลายปีแบบแก วันนี้ฉันเลยกล้าที่จะบอกให้แกรู้
พูดจบแล้ว นิพาก็พยายามฝืนยิ้มให้กัน แต่ยิ้มที่ปะปนมาด้วยคราบน้ำตาแบบนั้น กลับทำให้ใบหน้าของนิพาเต็มไปด้วยความเศร้า เราสองคนกลับมาอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ฉันยังคงสับสน ไม่รู้จะรับมือกับความรู้สึกของนิพาอย่างไร ทั้งที่ตัวฉันเองก็เพิ่งถูกปฏิเสธจากคนที่ฉันแอบชอบมายาวนานถึง8 ปีถ้าจะให้ปฏิเสธนิพาออกไปตอนนี้ ฉันก็สงสารเธอ แต่ถ้าจะให้ตอบรับ ฉันก็ทำไม่ได้ เพราะฉันเห็นนิพาเป็นเพื่อนที่ดีมาโดยตลอด ไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับเธอเลยสักครั้ง นิพายังคงเข้าใจฉันได้ดีเสมอ เธอคงไม่อยากทำให้ฉันอึดอัด จึงเป็นฝ่ายพูดออกมาก่อน
ฉันรู้ตัวดีปัน ว่าสถานะของฉันอยู่ตรงไหน ฉันจะไม่ขอให้แกตอบรับ หรือขอให้แกเป็นแฟนกับฉันหรอก ฉันแค่อยากบอกให้แกรู้ไว้ ว่าฉันรักแกมากจริงๆ จากนี้ไปถ้าแกจะไม่สนิทใจกับฉันเหมือนเก่า ฉันก็จะไม่ว่าอะไรแกสักคำ
นิพาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า
ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่มาบอกรักแกตอนนี้ ทั้งที่แกก็เพิ่งอกหัก แต่แกทำให้ฉันรู้ว่า ฉันจะบอกรักแกด้วยการกระทำทุกอย่าง โดยที่ปราศจากคำพูดไม่ได้ เพราะแกจะไม่มีวันรู้เลย แล้วถ้าปล่อยให้วันนี้ผ่านเลยไป ฉันก็อาจจะไม่กล้าบอกรักแกอีกเลยก็ได้
นิพาสูดลมหายใจเข้าลึก ฝืนยิ้มออกมา แล้วพูดต่อมาว่า
ดึกแล้ว ฉันกลับบ้านก่อนนะ สุขสันต์วันเกิดอีกครั้ง ฝันดีนะปัน
พูดแล้ว นิพาก็ลุกขึ้นยืน หันหลังให้ฉัน แล้วเดินลงบันไดไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้ฉันงุนงงกับความรู้สึกใหม่ ที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของฉัน อยู่บนดาดฟ้านั้นตามลำพังคนเดียว คืนนั้นฉันพยายามข่มตานอนอย่างไรก็ไม่ยอมหลับ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับนั้นเป็นเพราะเรื่องของดาวหรือเรื่องของนิพา แล้วในที่สุดฉันก็เผลอหลับไปราว3 ชั่วโมง เมื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์ ฉันก็เอาแต่คิดฟุ้งซ่าน กลัวว่าดาวจะโกรธ ฉันจึงตัดสินใจไลน์ไปหาดาวเพื่อกล่าวคำขอโทษ ที่ฉันคิดเกินเลยกับเธอ ข้อความที่ดาวส่งกลับมาทำให้ฉันยิ้มออกมาได้
ดาวเข้าใจค่ะ ปันไม่ต้องกังวล ยังไงเราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม ดาวรักปันนะ แต่รักแบบเพื่อน แค่ปันเข้าใจและไม่โกรธดาว แค่นี้ดาวก็ดีใจแล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้ในที่ทำงานนะคะ
เป็นอันว่าเรื่องของฉันกับดุจดาราก็ลงเอยกันแบบนี้ แม้เราสองคนจะไม่ได้ลงเอยกันในแบบคู่รัก แต่โชคยังดีที่มิตรภาพระหว่างเราสองคนยังคงอยู่ แต่กับเรื่องของนิพายังคงตามมากวนใจฉันไม่หยุด ฉันออกไปเดินเล่นรอบบริเวณสระว่ายน้ำ ในขณะที่หัวของฉันเต็มไปด้วยเรื่องราวระหว่างเรา ในระหว่างที่ฉันกำลังพยายามทำทุกอย่างให้ดาวเห็นว่าฉันชอบเธอมากขนาดไหน ฉันไม่เคยสังเกตเห็นเลยว่านิพาเองก็กำลังทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันหันมามองด้วยเหมือนกัน ภาพที่นิพาคอยซื้อของกินที่ฉันชอบมาให้ในตอนเช้า ชงกาแฟตามสูตรของฉันมาให้กันถึงโต๊ะทำงานในตอนบ่าย คอยปลอบใจเวลาฉันทำหน้าจ๋อยหลังจากถูกหัวหน้าดุ พุ่งเข้าชนกับเพื่อนร่วมงานทุกคนที่มีปัญหากับฉัน ภาพเหล่านั้นวนเวียนเข้าออกอยู่ในหัวของฉันตลอดทั้งวันจนเข้านอน อันที่จริงนิพาอยู่ตรงนั้นมาตลอด ตรงพื้นที่ของคนแอบรัก แต่ฉันไม่เคยมองเห็นเธอมาก่อนเลย เพราะฉันเอาแต่มองหาดวงดาวที่เลื่อนลอยไกลออกไป เมื่อฉันตั้งใจมองนิพาด้วยมุมที่ต่างไป ฉันจึงได้พบว่าสิ่งต่างๆที่นิพาคอยทำให้ฉันนั้นแสนอ่อนโยน เพราะมีนิพา ฉันถึงได้รู้สึกอบอุ่นใจในที่ทำงาน แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่แน่ใจ ว่าฉันจะรู้สึกแบบเดียวกันกับที่นิพารู้สึกกับฉันได้หรือไม่ จนกระทั่ง